เกาะยอเป็นเกาะเล็กๆ ตั้งอยู่ในทะเลสาบสงขลาค่ะ สันนิษฐานนะคะว่า ผู้คนและชาวบ้านเริ่มอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่เกาะยอในช่วงสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เกาะยอเป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ และมีหัตถกรรมที่มีชื่อเสียง คือผ้าทอเกาะยอที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะลายราชวัตรที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดได้ทรงพระราชทานชื่อลายผ้าเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จประพาสเมืองสงขลาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ